สาวรีวิวสามีภรรยาสี่คน วันไหนถึงคิวตัวเองต้องขับรถไปรับหน้าบ้านภรรยาอีกคน ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอจากผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ชื่อว่า แอท ไดลาซาฮิด ซึ่งเธอเปิดเผยว่าสามีของเธอมีภรรยาทั้งหมด สี่ คน โดยสามีจะผลัดไปอยู่บ้านของภรรยาแต่ละคนใน สอง สัปดาห์ ซึ่งตามที่ผู้โพสต์เปิดเผย เมื่อถึงเวลาที่สามีต้องมาอยู่กับเธอ เธอจะต้องเป็นฝ่ายขับรถมารับสามีจากบ้านของภรรยาคนนั้นๆ เพื่อพาเขาไปยังที่บ้านของเธอ ซึ่งภรรยาคนอื่นๆ ก็จะทำแบบเดียวกันในทุกสองสัปดาห์ทั้งนี้ชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก บางคนก็ชื่นชมสามีที่ปฏิบัติกับภรรยาแต่ละคนได้อย่างเท่าเทียม แต่ยังมีบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับการที่สามีมีภรรยาหลายคน